สำหรับวันนี้นะครับผมน้ำหอมตัวต่อไปที่เราจะทำการรีวิวนะครับ เป็นน้ำหอมจากแบรนด์ Lab Parfumo นะครับผม Lab Parfumo ก็เป็นแบรนด์ไทยอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่ว่าช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับผมโดยจะมีกลิ่นของเขาที่เป็นกลิ่นที่เป็นยอดนิยมก็คือกลิ่น Dream Island นะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิว Dream Island นะครับ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตรีวิวตัวอื่นก่อน ซึ่งเป็นตัวที่ว่าค่อนข้างเฉพาะทางนะครับผมต้องเป็นคนที่ว่าอาจจะต้องเล่นน้ำหอมมาสักพักจริงๆ ถึงจะชอบแนวนี้นะครับผมโดยกลิ่นที่เราจะรีวิววันนี้จากแบรนด์ Lab Parfumo คือกลิ่น vintage นะครับผมอ่า คือแค่ชื่อก็ให้ไวบ์แล้วนะครับว่าเหมาะกับ ความ vintage นะครับผมทีนี้กลิ่น vintage เนี่ย ก็เขาบอกว่าจะเป็นกลิ่นที่จะชูในเรื่องของหนังนะครับผมให้อารมณ์ของเอ่อ ของความคลาสสิกนะครับความคลาสสิกเมื่อเราพูดถึงความคลาสสิกเราจะนึกถึงอะไรครับ นึกถึงไม้ นึกถึงหนัง อะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนบ้านคลาสสิกหรือว่าการแต่งตัวแนวคลาสสิกนะครับผม ก็มาในขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะครับผมตัวนี้มาในขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ แบรนด์ Lab Parfumo ก็เป็นแบรนด์ไทยอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ ใช้ oil base นะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาใช้ base เป็นน้ำมันอะไรนะครับผม Lab Parfumo เนี่ยผมเคยดูคลิปของเออนักรีวิวท่านอื่นเนี่ยเขาได้ไปเยี่ยมโรงงานนะครับเขาใช้วัตถุดิบที่คุณภาพจริงๆนะครับอย่าง ambergris เนี่ยหรือว่าคล้ายๆกับอ้วกปลาวาฬเนี่ยเขาใช้ของแท้เลยนะครับอ่าเขาใช้ของแท้เลยนะครับ คือยุโรปบางประเทศเนี่ยเขาแบนอ้วกปลาวาฬจริงนะคือเขาไม่แบนแบนผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์จริงๆหมดแล้วนะครับ แต่ว่า Lab Parfumo เนี่ยที่ผมเห็นในคลิปนะครับเขาใช้ของจริงเลย วัตถุดิบที่ค่อนข้างจะ ธรรมชาติ รวมถึงเออชะมดเชียงเนี่ยเขาก็ใช้ธรรมชาตินะครับ <coughs> ก็มาพูดถึงตัวของเราวันนี้ดีกว่า ตัวของเราวันนี้คือกลิ่น vintage นะครับผม vintage เนื้อกลิ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ฉีดสเปรย์ลงกับกระดาษแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เปิดแรกนะครับ กลิ่นแรกที่ได้ได้กลิ่นกลิ่นแรก ๆ เลยเนี่ยคือ มีความ sandalwood นะครับ หรือว่าเอ่อภาษาไทยน่าจะเรียกว่า ไม้จันทร์หรือเปล่านะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับ กลิ่นเปิดเนี่ยเป็นกลิ่น sandalwood เลยนะครับ กลิ่น sandalwood เอ่อมาพร้อมกับหนังเล็กน้อยนะครับ มาพร้อมกับหนังเล็กน้อย อืม กลิ่นที่นำมาเลยเนี่ยคือกลิ่น sandalwood ครับ ให้อารมณ์เหมือนกับว่า เอ่อ ป่าดิบชื้นหรือว่า หรือว่าเออโรงเลื่อย หรือเราจะได้กลิ่นเหมือนไม้ไม้ครับ ได้กลิ่นเหมือนกับ ป่าดิบชื้น หรือว่าให้อารมณ์เหมือนอยู่ในป่าดิบชื้น หรือว่าเออโรงเลื่อยนะครับ ผมที่ว่ามี เอ่อไวท์ที่แบบว่ามีกลิ่นไม้ไม้หน่อย แล้วก็มีกลิ่นเอ่อชื้นๆหน่อยนะครับ มีหนังบางๆนะครับผม กลิ่นเนี่ยเออ sandalwood เนี่ยชัดเจนมากๆเลยนะครับผม กลิ่น sandalwood ชัดเจนมากๆเลย ก็คือโอเค น้ำหอมตัวเนี้ยไม่ใช่แนวที่ว่า จะเข้าใจง่ายไปเลยว่าโอเค อันเนี้ยหอมนะครับผม เป็นกลิ่นที่ว่าต้องคนที่เออเล่นน้ำหอมมาสักพักหนึ่งนะครับผมถึงจะชอบแนวแนวนี้นะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ย เวลาได้ยินว่าไม้จันเนี่ยบางทีไปนึกถึงงานศพหรือว่าอะไรนะครับผม แต่ว่าฝรั่งเนี่ยไอ้ไม้จันอะไรพวกเนี้ยเป็น sandalwood เนี่ยเป็นวัตถุดิบ ชั้นแพงชั้นดีของเขาเลยนะครับผม ก็ เออ เรื่องกลิ่นก็ประมาณนี้นะครับผมกลิ่น sandalwood นำนะครับ แม้จะชื่อ vintage นะครับกลิ่นหนังไม่ได้นำนะครับกลิ่น sandalwood นำนะครับผม แล้วก็หลังจากที่ผมลองใช้มาแล้วนะครับ ตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับ เอ่อ ตัวเนี้ยมีความคงทนดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าเป็นเอ่อ oil base นะครับผม oil base เนี่ยอย่างที่บอกว่า มันจะทนกว่าแอลกอฮอล์นะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะ กระจายกับความร้อนที่ง่ายนะครับ แต่ว่าตัวน้ำมันเนี่ยอาจจะกระจายได้ ไม่ง่ายเท่าแอลกอฮอล์นะครับ แต่ข้อดีที่แลกมาก็คือเขาคงทนกว่านะครับผมผมเคยฉีดเนี่ยแล้วก็ ไปเที่ยวเนี่ย ตั้งแต่ก่อนไปนะครับยันกลับเลยเนี่ยหรือว่าเย็นๆเลยเนี่ย คือกลิ่นเนี่ยกระจายตัวดีมากๆไม่ใช่แค่ skinship นะครับไม่ใช่ไม่ใช่แค่ skin scent นะครับ แต่ว่าเรื่องการกระจายตัว performance เนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมมีการกระจายตัวมีการทิ้งกลิ่นนะครับหรือที่เรียกว่า sillage นะครับดีมากๆนะครับ ก็ เออทนมากๆนะครับคือใครที่หาน้ำหอมแนวติดทนเนี่ยตัวเนี้ยอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เออคุณอาจจะลองเล่นได้นะครับผม ก็ เออเราสามารถนะครับหาซื้อได้ในที่เว็บเอ่อ ของทางการเขาก็มีนะครับ หรือว่าในแอป Shopee Lazada มีหมดนะครับผมผมไม่มั่นใจว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเออใครที่ว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะชอบน้ำหอมแนวกลิ่นไปโทนเขียวๆกลิ่นไปโทน sandalwood กลิ่นไปโทนคลาสสิกหนังเนี่ย ก็สามารถหาซื้อมาใช้ได้นะครับผมอ่า อย่างที่บอกว่าตัวเนี่ยกลิ่นดีมากกลิ่นดีมากๆเลยถ้าเกิดเราชอบแนวเขียวๆแนวนั้นนะครับผมแล้วก็เรื่องการติดทนเนี่ย confirm เลยว่าดีมากๆครับผมสามารถหาซื้อได้นะครับ Vintage by Lab Parfumo ครับ